ด้วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนทรงมีพระเมตตาต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยและสรรพชีวิตโดยทรงห่วงใยปัญหาของโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของชาติโดยพระองค์ท่านทรงมีพระประสงค์ที่จะให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดจากประเทศไทยนับว่าเป็นพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลทรงโปรดให้ดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานโดยมีหลายหน่วยงานร่วมบูรณาการการดำเนินงานได้แก่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกรมปศุสัตว์กรมประชาสัมพันธ์เป็นต้น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือว่าเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการดำเนินการสำรวจจำนวนสุนัขและแมวตลอดจนการขึ้นทะเบียนสุนัขและแมวรวมถึงการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อที่จะจัดหาวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ครอบคลุมจำนวนประชากรสุนัขและแมวในพื้นที่ สำหรับโครงการความร่วมมือการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าของจังหวัดน่าน วัตถุประสงค์เพื่อให้สุนัขและแมวได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครอบคลุมในทุกพื้นที่และดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆปีและเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจ โรคพิษสุนัขบ้าการดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างถูกต้องรับผิดชอบและตระหนักถึงอันตรายของโรคพิษสุนัขบ้าการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันสุนัขกัดและการปฏิบัติตนหลังจากถูกสุนัขกัดเป็นต้น จังหวัดน่านได้ออกประกาศกำหนดเขตท้องที่ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สัตว์ที่ควบคุมโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมโดยได้ประกาศณวันที่ สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการดำเนินงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดน่านในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย สาม กิจกรรม กิจกรรมแรกคือการควบคุมประชากรสุนัขและแมวโดยการผ่าตัดทำหมัน เราได้มีผลการดำเนินงานเป็นจำนวน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวคิดเป็น หกสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมที่สองเป็นกิจกรรมในเรื่องของการอบรมอาสาปศุสัตว์เพื่อทำหน้าที่ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์เรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ได้ดำเนินการฝึกอบรมอาสาปศุสัตว์ในพื้นที่ สิบห้า อำเภอจำนวน หนึ่งร้อย รายคิดเป็น หนึ่งร้ อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับกิจกรรมที่สามเป็นกิจกรรมความร่วมมือรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าก็ยังอยู่ในช่วงการดำเนินงาน สุดท้ายนี้จึงขอเชิญชวนให้ผู้ที่มีสุนัขและแมวนำสุนัขและแมวของท่านไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นประจำทุกปีครับ